สวัสดีครับผมพวกผมชื่อเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ มันจะมีนี่ นะครับ ที่ผมคุยให้ฟังเมื่อคลิปที่แล้วก็คือว่า ซุ้มกอที่อยู่บนโอบ นะครับ ฝั่งกูทุ่งเศรษฐี พิมพ์ใหญ่และลึกเหมือนกับเหมือนกับกูผู้ใหญ่เชื้อแหละ เพื่อว่า ของกูผู้ใหญ่เชื้ออ่าก็ผมคิดว่าก็ตกมาจากข้างบนเหมือนกันนะครับ แต่แห้งมากๆแล้วก็เก็บเอามาถ้ามันตกอยู่กับพื้นเขาจะเก็บมาล้างกันก่อน ล้างล้างแล้วก็เขาพอแห้งเสร็จแล้วเขาก็จะไปใส่ ใส่ที่เก็บไว้นะครับพระก็เลยที่จะไม่ค่อยมีคราบกรุเท่าไหร่ นะฮะอันนี้แต่อันนี้ก็ยังมีคราบกรุบ้างนะครับ แต่ก็ไม่เยอะ แต่แต่พระชุดเนี้ยผมเคยเห็นว่าเหมือนก็อยู่ในโอบไปแหละ เพราะว่าพิมพ์จะเหมือนพิมพ์อื่นเขา จะลึก นะฮะลึกแล้วก็ชัดเจน แล้วก็ใหญ่ นะฮะ เพราะว่าผมไม่แน่ใจก็ทำป้องกัน แตกหรือป้องกันอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ผมว่าองค์ใหญ่ชัดเจนแล้วก็ลึกมากๆเลย นะฮะ สี่ผมก็เอามาให้ชมกันสี่ห้าองค์ผมเคยเอาลงมาแล้วเมื่อก่อนนี้มันก็เหมือนของกูผู้ใหญ่เชื้อ แต่อันนี้มันก็อีก <coughs> อีกแบบนึงนะแต่อันนี้รู้สึกว่าจะมีมีมีคราบกรุมีดินมีอะไรแล้วคงจะ คงจะแตกลงมานานแล้วก็เจอเขาคงจะกรอบกรอบกรอบแล้วเก็บมาฝังไว้ผมว่านะ ไม่น่าจะเป็นพระที่อยู่ในกรุเพราะพิมพ์นี้แล้วก็แห้งอย่างเงี้ย แห้งแบบนี้ไม่ไม่น่าจะใช่ หมายถึงว่าไม่น่าจะใช่พระที่อยู่ในใต้ใต้เจดีย์แต่อยู่ข้างบนนะครับอยู่ที่สูง นะฮะก็มีกันมาสี่ห้าองค์เนี่ยแหละมาให้ชมกันเดี๋ยวถ่ายรูปให้ชมนะลองพิจารณากันดู สวยๆนะครับ ถ้าสนใจก็แอดไลน์เข้ามาหรือเข้าไปดูในใน เว็บก็ได้หรือใน Shopee ก็ได้นะครับผมมีกันมาสี่ห้าองค์ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ